สมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยนะคะเตรียมคัดเลือกนักมวยเยาวชนค่ะในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะเพื่อไปแข่งขันในรายการ Junior World Championship ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติหรือว่า ไอบ้า มีโปรแกรมในศึก ไอบ้า Junior World Championship ที่รัสเซียค่ะ รายการนี้สมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยได้เตรียมแผนด้วยการให้ทีมงานผู้ฝึกสอนชุดเยาวชนคัดเลือกนักมวยเพื่อส่งไปแข่งขันจำนวน หก รุ่นน้ำหนักนะคะ โดยทีมผู้ฝึกสอนชุดเยาวชนบอกว่าจะคัดเลือกนักมวยในรายการชิงแชมป์ประเทศไทย ยี่สิบ คนไปเก็บตัวที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลจังหวัดนครราชสีมาและก็ติวเข้มค่ะมั่นใจว่าระยะเวลา สอง เดือนเด็กชุดนี้ดีพอที่จะลุ้นเหรียญรางวัลที่ประเทศรัสเซียค่ะ
หลังจากนี้ก็คือชิงแชมป์โลกนะครับที่รัสเซีย เดือนกันยาสองถึงสิบสองซึ่งตอนนี้ได้ได้ได้ดูนักกีฬาไปแล้วมีอยู่ที่จะส่งเข้าไปที่จะไปเก็บตัวนี่มีสิบประมาณ สิบห้า สิบหก คน เด็กมีพื้นฐานเด็กมีพื้นฐานแล้วโค้ชที่สร้างมาก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ตอนที่ไปชิงแชมป์โลกเมื่อสองเดือนที่แล้วที่ไต้หวันเนี่ยเรามีเวลาเก็บตัวอยู่สามสิบหกวันนะครับเราก็ได้มาสองเหรียญทองแดงในระดับโลกครับผมก็คิดว่าจะทำผลงานให้ให้ดีให้ดีกว่าเดิมครับ
สำหรับผลการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศรุ่นยุวชนชายและหญิงนะคะฟลายเวท ห้าสิบ กิโลกรัมหญิงพรณภาลาพันธ์ค่ะจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาชนะคะแนนอุมาวดีคงสันเทีย จากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช สามต่อศูนย์ เสียงนะคะ ส่วนในรุ่นลิตเติ้ลเวท สี่สิบ กิโลกรัมค่ะสราวุธสุขเทศจากโรงเรียนกีฬาอบจพิษณุโลกเอาชนะคะแนนอภิสิทธิ์ เดชสงนะคะจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังที่มีพี่ชัยสายโยธาอดีตกำปั้นทีมชาติไทยเป็นผู้ฝึกสอนค่ะวันพรุ่งนี้จะเป็นการชกมวยสากลรุ่นเยาวชนรอบชิงชนะเลิศนะคะมีชิงทั้งหมด สิบห้า รุ่นด้วยกันค่ะ